อย่าไปใกล้รถตู้สีดำนะลูก ทำไมล่ะครับแม่ เดี๋ยวเขาจะจับตัวไปขายนะ <gasps> ครับ หนูจ๊ะ ขนมไหมจ๊ะ แม่บอกจะเข้าใกล้รถตู้สีดำ แต่นี่สีขาว ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เสร็จกูละ เอ๊ะ ฮะ ฮะ รองเท้ากูหาย ต้องมีคนมาขโมยแน่ๆเลย หลวงพ่อครับ ที่วัดมีคนขโมยรองเท้าครับ ไม่ใช่คนหรอกโยม หรือหรือว่าจะเป็น ไอ้แดง เอารองเท้าเขามาคืนเดี๋ยวนี้ เด็กชายมองหยอย ประเทศอินเดียมีกี่วันนะเจ็ดวันครับ วันไหนบ้าง จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เด็กชายมองหยอยศูนย์คะแนน อ้าวครู ผมตอบผิดตรงไหน พร้อมถามแก้ตัวใหม่ ถ้างูจงอางมีลูก แล้วลูกของงูจงอางควรเรียกน้องของพ่องูจงอางว่ายังไง จงอา แล้วงูจงอางควรเรียกตัวเองว่ายังไง จงอัว แล้วงูจงอางที่จีนเขาเรียกอะไร จงเหวินศูนย์คะแนนเหมือนเดิม อ้าว สมแล้วที่โดนจับ ไอ้เลวคุณตำรวจลงโทษมันให้หนักๆเลยนะคะ จับผัวหนูไปแทนได้ไหมคะ ค่าประกันตัวเท่าไหร่คะ เดี๋ยวหนูจ่ายให้ คุณตำรวจคะ อย่าจับเขาเลย คนเรามีผิดพลาดกันได้ ถ้ามึงเจอหรือได้ยินเสียงอะไรห้ามทัก ของที่อยู่ในบ้านมึงอย่าไปแตะต้องมันเด็ดขาด โอเค อืม เฮ้ยเพื่อนดูนาฬิกานี่สิโคตรเก่าเลย เฮ้ยไอ้จอร์ดกูบอกมึงอย่าไปจับไง เอาไปวางไว้ที่เดิม ดูเล่นแค่นี้ก็ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้เสียงอะไรวะ เฮ้ยไอ้จอร์ดกูบอกมึงอย่าไปทักไง อืมตบไปกูจะปิดปล่องเงียบไปเลย เจอเด็กหลงทางน่าสงสารเนาะเพื่อน ลูกแต่งงานกับเศรษฐีนี่เถอะ อายุก็ปาไปแปดสิบแล้ว ไม่นานมันก็ตุย สมบัติทั้งหมดจะได้เป็นของลูก มันจะได้ผลจริงๆหรอคะแม่ เชื่อแม่เถอะ ไม่นานพวกเราจะได้สบายกันนะลูก อืมค่ะ
Ten years later.
โตที่รัก จะไม่เธอเอาอายุมาน้อยแบบนี้ เธอไม่น่ามาด่วนจากฉันไปเลย ไม่น่ามาด่วนจากแม่ไปเลย
Ten years later.
โธ่ที่รัก เธอก็มาด่วนจากฉันไปอีกคนแล้ว เพื่อน ไปขอเบอร์ผู้หญิงคนนั้นให้หน่อยดิ มึงอยากได้ทำไมไม่ไปขอเองวะ เออนะไปขอให้หน่อยดิวะกูอายฮู้เอออืม เธอ มีอะไรหรือเปล่าคะ เราขอเบอร์หน่อยดิ พอดีว่าฉันมีแฟนแล้วค่ะ เออ ครับ วายหน้าแตกโดนผู้หญิงปฏิเสธว้าเอ้า อยู่ดีทำไม
The Day เรื่องแรกของเราในวันนี้นะคะเป็นที่ฮือฮากันในโลกออน
เฮ้ย เขาเอาคนเข้าไปในนั้นได้ยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย มันไม่ตายเหรอว่าโดดมาสูงขนาดนั้นน่ะ แม่กินข้าวเยอะๆสิฮะทำไม ผมจะได้มีน้อง ฮะ ยิ้มทำไมวะ กูกาผิดแน่ๆเลย แมวแมวแมวกาข้อนี้ดีกว่า ฮะ หืม ทำหน้าตาอย่างเงี้ย กูตอบถูกชัวร์ ไม่เสียชาติที่เกิดเป็นครู กูหลอกเด็กได้ <laughs> ตกทั้งห้องนะพวกมึง <laughs> ผมขอตังค์หน่อยห้าบาท จะเอาไปทำไร ซื้อยำยำช้างน้อย มาถอนผมงอกให้แม่ก่อนมา โอ้แม่ ระดับผมแม่ต้องต้มน้ำร้อนลวกแล้วขูด มันถึงจะหมดแม่ แม่ให้เส้นละบาท เส้นละบาท เส้นละบาท โอเคแม่ได้กำหนึ่งประมาณร้อยเส้นพอดีเออโอ้ยไม่ถึงสามเส้นเลยแม่ เฮ้ยเข้าเกมเพื่อนเข้าเกมเข้าเกมเพื่อน เฮ้ยมันถึงตากูแล้วหรือเปล่าวะมึงเล่นไปสองตาแล้วนะเว้ยนี่จ้ะเงินทอนของหนูเออ ป้าทอนเงินมาเกินครับโอ้ ขอบคุณมากจ้ะหนูหืมเด็กดีนะเนี่ยโตมาอยากเป็นอะไรจ๊ะนักการเมืองครับหนูเป็นไม่ได้หรอกนักการเมืองอะเอ้าทำไมล่ะครับ หนูซื่อสัตย์เกินไป ฮะแม่วันนี้แม่กลับมาจากที่ทำงานอย่าลืมซื้อมือถือให้ผมด้วยนะครับโอเคจ้ะลูกลูกอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนล่ะ ไอโฟน สิบหก Pro Max ได้เลยลูกเย้ ไหนโทรศัพท์มือถือผมครับแม่นี่ไงล่ะลูก ว้าว iPhone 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 เทคโน
เมื่อผีหลอกผู้หญิง
อืมน่ากลัวดีเนาะ เฮ้ เฮ้ พี่หลอก
ตัวเหี้ยเลยวะ ตอนอยู่คนเดียว
น่ากลัวจังเลย พี่หลอกโอ้ยปวดท้องจังเลย
ตอนเป็นเมน
กูจะส่งมึงกลับนรกเอง เจ้าเป็นไรตายลงแดงตายครับท่าน ลงแดงอะไรเหล้านี่แหละไม่มีเงินซื้อ ก็หาดิเงินน่ะ ก็หาสิท่านหาทุกวันเมียเอาไปยึดหมดโอ้ยน่าสงสารเนาะเจ้าเป็นไรตายขาดสารอาหารตายครับทำไมไม่ซื้ออาหารดีๆมากินเงินที่ซื้ออาหารดีๆ เมียยึดหมด มันเอาไปซื้อกระเป๋าโอ้ยมนุษย์เมียนี่อันตรายเนาะ นั่นใครครับท่านโอ้ คนนี้เริ่มให้เงินเมียเป็นคนแรกของโลกเลยนะเนี่ยกูเจอตัวการแล้วมันคือศัตรูคู่แค้นของกูให้นี่ชี้หน้ากูทำไมอะกินสิลูกไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องอายคนกันเอง
哎呦我的妈！
พ่อ พ่อไม่ต้องห่วงนะผมจะดูแลลูกพ่อเป็นอย่างดีนะไม่ต้องมาเรียกกูว่าพ่อก็ได้เอ้า
แต่มึงจะขนาดนี้
ได้สิไอ้แสงเพื่อน
สภาพเด็กเกเรของห้อง
เฮ้ยไอ้อู๊ดเอาเฮ้ยหวัดดีเพื่อน เป็นไงมาไงวะเพื่อนตอนนี้เป็นเสี่ยไปแล้วพอดีตั้งใจทำงานเก็บเงินกูเลยเอามาเปิดร้านอาหารตอนนี้มียี่สิบสาขาแล้วนะเว้ยกูดีใจด้วยนะเพื่อน
สภาพนักเรียนดีเด่นของห้อง
เอ้าไอเอ็ม เฮ้ยว่าไงเพื่อน เฮ้ยสภาพนักเรียนดีเด่นของห้องทำไมเป็นงี้วะเป็นไงวะมึงมีให้กูเติมปะล่ะเดี๋ยวกูจะบอกหมอเสียใจด้วยนะครับ เฮียเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คงอยู่ได้อีกไม่เกินเจ็ดวันไม่นะหมอ ไหนๆก็จะตายแล้วถ้าใครสามารถสังหารฉันได้ เอาไปเลยสิบล้านดอลลาร์โพสต์ลง dark web แม่งเลย อุ้ยหมออ่านผิดแฟ้มเอกสารนี่ของเฮีย โอ้ยเฮียไม่ได้เป็นไรสุขภาพเฮียแข็งแรงดี ฮะไปสืบข้อมูลแก๊งนี้มาสิ แฝงตัวเข้าไปสืบดู ว่าแก๊งเนี้ยมันค้าม้าสี่ขาจริงหรือเปล่า กลัวมันจับได้ครับหัวหน้ามันจะไปยากอะไรวะ มึงก็ต้องดูว่าแก๊งเนี้ยลักษณะท่าทางมันเป็นยังไง มึงก็ทำตัวเหมือนพวกมันแฝงเข้าไปแค่นี้ก็จบแล้วอ๋อครับ
A few moments later.
เป็นไงได้ข้อมูลแก๊งนี้มาหรือเปล่าวะ เปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอต้องให้มันสมจริงครับหัวหน้าเล่นจริงเจ็บจริงสูบจริงเป็นไงพวกมันขาม้าสี่ขาจริงหรือเปล่าดูจากสภาพของผมไม่จริงมั้งครับ เป็นไรไอ้หนุ่ม ผมไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้ครับ โดนต่อยตลอด ทำไมล่ะหนุ่ม ผมไปเป็นพนักงานขายรองเท้า เป็นไงครับร้องได้นะถ้ามีปัญหาบอก เมื่อกี้มึงว่าอะไรนะ ใจร้อนจริงคนไทยเนี่ย แล้วผมก็ไปเป็นพนักงานบริษัท หัวหน้าครับกล่องเนี่ยอะไร กล้าเปิดกับผมไหมครับเอ้ามึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรอ โอ้ยใจร้อนจริงๆนอกคนไทยเนี่ย ว่าแต่ลุงจะไปไหนครับลุงทำตะปูหล่นน่ะเลยมาหาเก็บกลัวคนจะเหยียบได้ ระวังตีนด้วยนะครับลุงเมื่อกี้มึงพูดอะไรนะหมอครับ ผมมาปลุกผมครับเชิญเลยครับหูยทีนี้ก็หัวไม่ล้านแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้จินนี่มึงทำไงให้ผมขึ้นวะเออ กูเอาหัวไปถูกกับจิมมี่เมียกูเว้ยผมก็เลยขึ้นกูไม่เชื่อมึงหรอกกูเลียแล้วขนยังไม่เห็นจะขึ้นลิ้นกูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอีกทีสิใส่เข็มกลัดไว้ลูกใส่ทำไมล่ะคะแม่เวลาลูกออกไปไหนมาไหนนอกบ้านเข็มกลัดจะช่วยปกป้องลูกจากภูตผีวิญญาณที่จ้องจะทำร้ายเด็กในท้อง หรอคะวายกลัวจังเลยเข็มกลัด วายกลัวเข็มกลัดซะที่ไหนล่ะครับ หูยหรูหรา แม่พาใครมาเนี่ย ก็ซินแสไงลูก พามาทำไม พามาดูฮวงจุ้ยบ้านลูกไง มีเสาอยู่กลางบ้าน ทุบ ทำไม มันขวางเงินขวางทองขวางทรัพย์เข้าบ้าน ทำให้เก็บเงินเก็บทองไม่อยู่ เอ้า เสาในห้องครัว ทำไมมันเป็นเหลี่ยม ทุบให้มันกลม ทำไมอ่ะ มันจะทำให้ครอบครัวแตกแยก คนภายในครอบครัวเหลี่ยมใส่กัน ฮะ บันไดนี่มีสิบสองขั้น ทำให้มันเป็นสิบเอ็ด ทุบ บันได มึงอ่ะมึงขวางตากูมากเลยตอนเนี้ย